ดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์มาทำผัดเผ็ดเนื้อนะคะ พริกแกงเราก็ตำเองเหมือนเดิมนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน ผัดพริกแกงให้หอมเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไปพร้อมกันเลยนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอย เติมน้ำต้มสุกลงไปหน่อยนะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเนื้อจะนุ่มนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้เนื้อของเราจะนุ่ม เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราแค่รอให้เนื้อสุก เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ หลายๆบ้านยังไม่ได้ทานข้าวก็ตักข้าวสวยร้อนๆมาทานข้าวกับบ้านสาวเมืองสิงห์ได้เลยนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวก็มาทานข้าวบ้านสาวเมืองสิงห์เลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ เมนูง่ายๆบ้านสาวเมืองสิงห์นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ